ทำนายฝัน ฝันเห็นเต่า เต่าเป็นสัตว์ที่สื่อถึงความอายุยืน ความอดทน และความสงบ แล้วถ้าฝันเห็นเต่าจะหมายความว่ายังไงบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องของการงาน หากคุณฝันเห็นเต่า นี่เป็นสัญญาณที่ดีเยี่ยมเลย เต่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความอดทน การงานของคุณในช่วงนี้จะก้าวหน้าไปอย่างช้าๆ แน่นอนค่ะ อาจจะไม่ได้หมายถึงความหวือหวา แต่ทุกย่างก้าวจะแข็งแกร่งและมั่นคง คล้ายกับการเดินของเต่าที่แม้จะช้า แต่ก็ไปถึงเป้าหมายได้เสมอ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ หรือมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ ที่ต้องใช้ความพยายามสูง เตรียมตัวรับความสำเร็จได้เลย ขอแค่มีความเพียรพยายามเท่านั้น เรื่องของการเงินสำหรับเรื่องเงินเงินทองทอง การฝันเห็นเต่าบอกเลยว่าโดดเด่นมาก เต่าบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวย ถ้าฝันเห็นเต่าตัวใหญ่ เต่าหลายตัว หรือเต่าที่กำลังเดินเข้ามาหาคุณ นั่นหมายถึงโชคลาภทางการเงินกำลังจะก้าวเข้ามาหาคุณค่ะ อาจจะได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝัน หรือธุรกิจที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จที่มีกำไรมากขึ้น ใครที่ลงทุนช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดี เรียกว่ากระเป๋าตุงแน่นอน ในด้านของสุขภาพ การฝันเห็นเต่าเป็นนิมิตหมายอันดี เต่าเป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนและความแข็งแรง สุขภาพของคุณในช่วงนี้จะแข็งแรงดี หากมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็จะหายวันหายคืน หรือหากป่วยเรื้อรังก็จะมีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ที่สำคัญคือเต่าสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่เร่งรีบ ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจมากๆเลยนะคะ หมั่นดูแลตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีสติสุขภาพก็จะยืนยาวเหมือนเต่าเลยค่ะ และสุดท้ายเรื่องของความรักสำหรับคนโสด การฝันเห็นเต่าหมายถึงคุณจะได้พบเจอความรักที่มั่นคงและจริงจังค่ะ อาจจะไม่ใช่รักแรกพบที่หวือหวา แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆ และยั่งยืน ส่วนคนมีคู่ความรักของคุณจะแข็งแกร่งและแน่นแฟ้นขึ้น เต่าเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และความผูกพัน คู่ของคุณจะรักกันนานๆ และเข้าใจกันมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างรากฐานความสัมพันธ์ให้มั่นคงค่ะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้ว นั่นก็คือเลขนำโชคจากการฝันเห็นเต่า ตัวเลขนำโชคของคุณในวันนี้ได้แก่ เลข 2 5 6 9 29 59 และ 69 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปทำนายฝันดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ